ครับผมลูกค้ารับอะไรเพิ่มดีครับ ครับผม
Wow.
เอ่อเอาน้ำเปล่า อ๋อผมไม่กินครับผมน้ำเปล่าผมไม่กินผม มีน้ำกาแฟมีชาเย็นชาเขียวแล้วครับผม อืม ก็ เอาน้ำเปล่า อ๋อผมบอกผมไม่ผมไม่กินน้ำเปล่าครับวันนี้ผมกินไปแล้วครับ ครับผม ครับลูกค้ารับอะไรเพิ่มดีครับ เฮ้ย เอาน้ำเปล่า อ๋อไม่เอาครับผมน้ำเปล่าผมไม่กินครับผม วันนี้ผมจะกินผมกินกาแฟครับวันนี้กินกาแฟโอเคครับผม ไม่ไม่ไม่ได้หมายถึงว่า จะให้คุณกินน้ำเปล่าหมายถึงว่า ผมอะต้องการน้ำเปล่าหนึ่งแก้ว พอดีเพิ่งกินขนมไปเอาน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะ ฮะ อ๋อลูกค้าต้องการ น้ำเปล่าหนึ่งแก้วโอเคครับผมเดี๋ยวจัดให้เลยนะครับน้ำเปล่าหนึ่งแก้วนะครับ โอเคครับผมครับผมเข้าใจผิดนิดหน่อยขอบคุณครับ